นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เจาะสเป็ค All-New Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ครบเครื่องถึงใจ จากกระแสในงานทดสอบแบบไม่เห็นโฉมหน้าภายใต้คอนเซปต์ Under the Wrap เมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมา จนวันนี้เราได้เห็นโฉมหน้ากันเสียทีกับเจ้า All-New Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ที่เปลี่ยนชุดใหญ่ทั้งคันจริงๆ แต่จะมีอะไรที่ใหม่และน่าภูมิใจบ้าง เราสรุปมาให้แล้วครับ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์กันก่อน กับรูปดีไซน์รูปลักษณ์ใหม่ ที่ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตและความหรูหราเอาไว้ โดยเส้นสายรอบคันที่ดูโฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้น โดดเด่นด้วยตัวไฟหน้ารูปแบบใหม่ พร้อมไฟ Daytime Running Light และแน่นอนว่ามาในรูปแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน เช่นเดียวกับในส่วนของไฟท้ายดีไซน์รูปตัว X ที่ดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เช่นเดียวกันกับตัวเรือนไมล์แบบ Full Digital ที่แสดงผลข้อมูลได้อย่างครบถ้วน และดูโดดเด่นขึ้นกว่าเก่า นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับการปรับปรุงที่น่าสนใจในส่วนของยางรองแฮนด์บาร์ที่มี dynamic ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนในขณะขับขี่ และยังคงไว้ฟังก์ชันเสริมความสะดวกสบายต่างๆ อาทิ กุญแจรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key ช่องเก็บของด้านหน้าพร้อม ยู เอส บี C Socket ที่ชาร์จได้เร็วทันใจ และพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดใหญ่ ที่เพิ่มขนาดความจุเป็น สามสิบ ลิตร พร้อมด้วยตัว Seat Stopper เพิ่มความสะดวกสบายขณะยกสัมภาระเข้าออก ในส่วนสมรรถนะของเจ้า All-New Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นั้น มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ถึง สอง รูปแบบด้วยกัน ทั้งเครื่องยนต์สันดาปและเครื่องยนต์ไฮบริด โดยขุมพลังใน All-New Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ อี เอส พี Plus สี่ วาล์วขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ที่มีพละกำลังมากขึ้น จากการปรับปรุงชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์หลายจุด อาทิ หม้อกรองอากาศใหญ่ขึ้นเป็น สี่จุดเก้า ลิตร เพลาข้อเหวี่ยงที่เพิ่ม roller bearing ช่วยลดการสั่นสะเทือนและส่งกำลังได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น หัวฉีดปิสตอน Oil Jet อีกทั้งยังมีในรุ่นพิเศษอย่าง อี เอช อี วี ที่ผสมผสานการทำงานของเครื่องยนต์แบบสันดาปเข้ากับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า โดยในรุ่น อี เอช อี วี นั้นมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สอง โหมดด้วยกัน ได้แก่โหมดปกติ D Mode และโหมดสปอร์ต S Mode แต่ไม่ใช่แค่ว่าถูกปรับปรุงแค่ตัวเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว ตัวเฟรมของรถเองถูกอัปเกรดขึ้นเป็น Duplex Steel Treadle ที่แข็งแรงทนทานกว่าเดิม และยังมีน้ำหนักที่เบาลงอีกด้วย โดยช่วงล่างเองก็ถูกปรับมาให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น โดยเพิ่มระยะยุบของโช้คอัพหลังเป็น เก้าสิบห้า มิลลิเมตร เช่นเดียวกันกับในระบบรุ่นเบรก เอ บี เอส ที่อัปเกรดขึ้นเป็น เอ บี เอส ในตัวล้อหน้าแล้วยังอัปเกรดเบรกหลังแบบดิสเบรกมาให้ พร้อมทั้งตัวล้อและยางขนาดใหม่ โดยเปลี่ยนจากเดิมขอบ สิบสี่ ทั้งหน้าและหลังมาเป็นหน้าขอบ สิบสี่ หลัง สิบสาม ตามสไตล์รถสกูตเตอร์ โดยมาพร้อมกับยาง Michelin City Grip ขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ และ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม ซึ่งสมรรถนะจากที่เราได้ไปลองทดสอบ All-New Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ มาคร่าวๆ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวรถมีความจี๊ดจ๊าดมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งอัตราเร่งในช่วงต้นและควบคุมตัวรถที่รู้สึกได้ว่าตัวรถเบาขึ้นควบคุมได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะตัว อี เอช อี วี ที่สัมผัสได้ถึงแรงต้นที่แรงกว่าแบบเห็นได้ชัด ยิ่งโดยใช้โหมด S หรือโหมดสปอร์ต ยิ่งสัมผัสได้ถึงความเร้าใจ อีกทั้งระบบต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้จริง อาทิเช่น ระบบ เอช เอส ที ซี Honda ที่ช่วยให้การออกตัวนั้นเสถียรมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะเจอพื้นที่ลื่นๆ โดยสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ และเราแนะนำว่าเปิดไว้ซะเถอะครับ เพราะมันดีจริงๆ หรืออย่างตัวเบรก เอ บี เอส ประกอบเข้ากับยางขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้การยึดเกาะและหยุดรถมั่นใจได้อย่างหายห่วง